สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงวันนี้คุณตาพามาชมต้นไม้ ที่มีดอกสีขาวๆนี่ ตัวที่กำลังจะขึ้นก็มีได้ท่านผู้ชมเอ้ยนี่นี่ ขึ้นต้นใหม่ก็มีแล้วก็แทงช่อดอกขึ้นมาก็มีเนาะนี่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  นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทยท่านว่าได้ อ่าทำไมมันเป็นแบบนี้ นี่คือต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงท่านผู้ชมเลยเออ นี่นี่ อ่าเป็นญาติญาติกับกวักนางพญาใหญ่หรือกวักมหาโชคนู่นอยู่นู่นเนาะ กวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่ลักษณะของเขาก็จะมีใบ บิดนะใบบิด บิดเป็นเกลียวขึ้นแล้วก็ตรงปลาย ปลายใบนี่ก็จะมี จะงุ้มเหมือนปากนกนี่นี่เห็นไหม นี่แหละคือกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่ เป็นใบบิดบิดนะ ส่วนกวักมหาโชค หรือกวักนางพญาใหญ่นี้ก็จะเป็นใบตรงๆนะ ใบก็จะปลายใบก็จะมนๆไม่แหลมเหมือนจะงอยปากนก เหมือนกวักพุทธเจ้าหลวงแต่ทั้งสามสามกวักนี่ก็เป็นตระกูลเดียวกันแหละเนาะมีดอกสีขาว สวยงามนี่ ลักษณะคล้ายกันเลยเนาะ ถ้ามีคนถามว่า กวักพุทธเจ้าหลวงนี่เป็นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทยเป็นเนาะ เพราะว่าโดยชื่อแล้วเห็นไหม กวักพระพุทธเจ้าหลวงชื่ออืม เป็นมงคลปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นโดยเฉพาะตัวนี้ก็กำลังจะแทงช่อ ดอกขึ้นมาแล้วก็มีสมาชิกใหม่คือมีต้นขึ้นมาใหม่นะ อ่า นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นไม้ประดับสวยงาม เวลาที่เขา แทงช่อดอกขึ้นมานี่นี่นี่เอา บิดมาดูทางนี้สิหันหน้ามาดูทางนี้นี่ ขออนุญาตเห็นไหม ดอกของเขานี่จะมีเกสรอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีช่อ หุ้มเกสรอีกแล้วก็มีกลีบใบกลีบดอกนะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณ สี่ หก นะหกถึงเจ็ดดอกทีเดียวเชียวเนาะ ค่อยๆผลัดกันเปลี่ยนบานขึ้นมาตัวนี้หุบไปตัวนี้บานขึ้นมาพรุ่งนี้ก็จะบานตัวนี้นะ อ่าเป็นไม้ประดับสวยงาม และยังเป็นไม้ฟอกอากาศด้วย หลายคน เวลาที่อยู่ใกล้ๆต้นกวักพุทธเจ้าหลวงนี่ก็รู้สึกสดชื่นเพราะเขามี ออกซิเจนคลายออกมาทางใบนะคลายออกมาทางใบอืม เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เรียกว่าต้นไม้ฟอกอากาศนั่นเอง หรือ เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูหลายท่านหลายคนที่มีโครงการอพสท นะ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็เอาต้น กวักพระพุทธเจ้าหลวงนี้มาไว้ในสวนพฤกษศาสตร์นะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวง หรือกวักนางพญาใหญ่หรือกวักมหาโชคสามกวักนี้เอามาเปรียบเทียบกันนะเพื่อที่จะให้นักเรียนได้รู้จักทั้งสามกวัก ว่าแท้จริงแล้วทั้งสามกวักนี้ก็เป็นญาติญาติกันนะเป็นต้นกวักที่มีตระกูล อ่ามีเสือ เสือสายนะเชื้อสายเดียวกันเนาะอืม นอกจากนั้นในระดับมหาลัย อาจารย์ยังให้นิสิตนักศึกษาพวกเธอไปหาดูสิ แท้จริงแล้วต้นกวักพุทธเจ้าหลวงนี่ มีที่มาและที่ไปอย่างไรนะทำไมถึงบอกว่าเป็นญาติของกวัก นางพญาใหญ่ หรือกวักมหาโชค ทำไมถึงสามตระกูลกวักนี้ถึงเป็นเชื้อสายเดียวกันไปหาดูสิประวัติความเป็นมาอย่างไร และต้นกวักนี้ยัง มีคนส่งไปขายต่างประเทศหรือว่าต่างประเทศส่งกลับเข้ามานะ อ่าหรืออย่างไรเป็นต้นไม้ประเทศต่างประเทศหรือเปล่าหรือเป็นต้นไม้ของประเทศไทยเราเห็นไหมเนี่ย ใบของเขาสวยงามนะ เสร็จแล้วพวกเธอก็โพสต์ลง YouTube Facebook Instagram เพจเว็บไซต์ ไลน์ TikTok ใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นกวักพุทธเจ้าหลวงก็แค่ ทักแชทเข้ามาพวกเธอก็ขายเลยนะเพราะนี่คือต้นไม้เศรษฐกิจ ต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ ต้นไม้ที่สามารถที่จะเอามาปลูกนะเป็นรายได้เสริม เป็นรายได้หลักบางคนนะเป็นรายได้หลักเลยทีเดียวเชียวแหละนะ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายมาร่วมกันปลูกต้นไม้เสร็จแล้วก็เอาไปขายนะส่งขาย ขายทางออนไลน์ขายทาง อ่า YouTube Facebook ก็มีเนาะไลฟ์สดขายก็มีบางคนอืม สร้างรายได้ นอกจากนั้นยังเป็นของฝากของที่ระลึก ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้นกวักพุทธเจ้าหลวงมาฝากตา จริงๆแล้วมีหลายคนบอกว่า กวักพุทธเจ้าหลวงเป็นต้นไม้แห่งวันพ่อ พอตกมาเดือนธันวาคมครั้งคราวใด ต้นไม้ต้นนี้ก็จะเริ่มผลิดอกออกใบ เขาก็เลยเรียกว่าเป็นต้นไม้แห่งวันพ่อนั่นเอง นี่ตาก็เพิ่งรู้มามาสั่นป้าทิโททิโทคุณตา หลานๆซื้อต้นกวักพุทธเจ้าหลวงมาฝากอ่าดีใจขนาด ตาก็จะเอาลงทำคอนเทนต์พอดีเลยนะ YouTube ตาจะได้มีคนชมเยอะๆ อืม เอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ กวักพุทธเจ้าหลวง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ ไม้เป็นของฝากและของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม